โดนแซวเป็น ณิชาโดนแซวสนั่นเป็นฮันโซฮีเมืองไทย หลังดื่มกับเพื่อนสนิทไอซ์อมีนาทิ้งร่างนอนกับพื้นไปเลย กำลังเป็นคลิปไวรัลที่หลายคนหยิบนำมาแซวกันบันเทิงมาก เมื่อนางเอกสาวณิชา ณัฐณิชา จัดทริปเกาหลีแท็กทีมเพื่อนสาวคนสนิทไอซ์อมีนา และเพื่อนๆนอกวงการเหินฟ้าสัมผัสอากาศหนาว และช้อปปิ้งกันตามประสาแก๊งสาวสวย โดยในอินสตาแกรมของณิชาได้โพสต์ภาพสวยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย และในโพสต์นั้นมีโมเมนต์ joy ๆของเธอกับไอซ์อมีนากับการนั่งชิลในเต็นท์แดงริมทางมีการปรึกษาปัญหาชีวิตกัน ซึ่งในคลิปไอซ์อมีนากำลังปาดน้ำตาร้องไห้โดยมีณิชาปลอบใจแต่บอกเลยว่าทริปนี้ฮามาก เพราะร่างของทั้งสองสาวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะภาพตัดมาอีกทีณิชาเธอนั่งอยู่กับพื้น ด้วยสภาพที่ทรงตัวไม่ไหวมีลุกขึ้น มาหัวเราะอย่างสนุกสนานใกล้ๆกัน ก็มีเพื่อนสนิทอย่างสาวไอซ์ก็ไม่แตกต่างกันเรียกว่าประคองกันมาจากร้านจนหมดแรงแบบนี้เพื่อนที่ไปด้วยถึงกับบอกว่าขอโทษที่หยิบกล้องมาถ่ายคลิปก่อนจะยกเพื่อนขึ้นมา และในแคปชั่นอินสตาแกรมของณิชาก็ได้เขียนแซวตัวเองว่า มันจะต้องไม่จบแบบนี้อีก คลิปนี้ณิชาถูกแซวอย่างสนั่นเล่นว่าเธอเป็นฮันโซฮีเมืองไทย ที่มีภาพเธอจอยสุดๆ และทิ้งตัวนอนแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าพี่โตโน่หวานใจเห็นแล้ว จะถือไม้เรียวรอใหม่นะเนี่ย